เอาแล้ว เดก้าล้อส้มในตำนานครับ โอ้ ประวัติเขาเปียวเผาครับเนี่ย ของจริงของจริง เยอะ ถนนมีทำไมไม่วิ่งถนนลูกพี่ เอา โอ้ย นี่ขึ้นเร็วหรอวะ เอาไหมเอาไหม เอาไหม โอ้ย ดูร่องรอยครับร่องรอย เย้ ถนนมีไม่วิ่งครับ ชอบตกถนน <laughs> ดูรอยครับดูรอย โอ้ ลงไปได้ไงวะ หรือมันวางยาคนอื่นวะเนี่ย เย็ด เย็ดเด้อ อันตรายแล้วครับทาง ย้วยลงข้างแล้ว ดิน รอยรถมันฉีกลงครับ เดก้าส้มในตำนาน เดก้าขาวล้อส้มนะ <laughs> โอ้ ช็อตเด็ด มีให้ดูทุกวัน ตัวเปิดครับตัวเปิด เปิดทางครับ นำร่องเพื่อนครับเดก้าส้มโอ้ล้อส้ม เดก้าขาวล้อส้ม เนี่ยเดินลงมาแล้วจะมาอะไรอ่ะ อ๋อดูเด็กก้าแดง เอ้ย นึกว่าจะเสียว
ชุดนักศึกษาทั้งชายและหญิง มีให้เลือกครบทุกแบบต้องที่ตลาดประตูน้ำร้อยเอ็ด
เพิ่งจะได้คนละสี่เที่ยวครับ อ่ะ เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ